ผมชื่อภัทร ถ้าใครเจอผมตอนนี้คงคิดว่าเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ยุ่งกับใคร แต่ถ้าย้อนกลับไปหลายเดือนก่อน ผมเคยหัวเราะดังกว่านี้ พูดเยอะกว่านี้ แล้วก็มีเพื่อนเยอะกว่านี้ด้วย คืนหนึ่ง พวกเรากลุ่มเพื่อน5คน นัดกันไปสุสานร้างนอกเมือง ไอ้บอยเสนอว่า ใครกล้าต้องนอนค้างบนหลุมศพทั้งคืน ห้ามลุก ห้ามหนี ห้ามใช้โทรศัพท์ ถึงเช้ารับไปเลย 5,000 ไอ้บิ๊กกับไอ้คิมไม่เอาด้วย เหลือผม ไอ้บอย แล้วก็ไอ้นัทสุดท้ายผมเสนอตัวเอง เพราะผมกลัวคนจะหาว่าผมขี้ขลาด แล้วก็เพราะผมอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรนักหนา ผมเลือกหลุมที่ 7 ป้ายหินเก่ามาก อ่านแทบไม่ออก มีแค่ชื่อจารุณี แล้วก็เลขปีพศที่ลางเลือน ดินบนหลุมแข็งและเย็นจนรู้สึกได้ ผมนอนลง ผ้าห่มผืนบางกางอยู่ใต้ตัว มีไฟฉายอันเดียวกับนาฬิกาข้อมือ ตอนนั้นยังมีเสียงเพื่อนคุยกันห่างๆ ผมยิ้ม หลับตา คิดว่าไม่นานคงหลับ แล้วตื่นขึ้นมารับเงิน แต่หลังตี 1ไป ทุกอย่างเงียบผิดปกติ เหมือนสุสานทั้งแห่ง ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของใครเลย แล้วอยู่ดีๆ ผมก็รู้สึกว่าข้างใต้หลุมมันไม่ใช่พื้นแข็งอีกต่อไป มันยุบตัวลงช้าๆ เหมือนมีอะไรดูดหลังผมไว้ ผมสะดุ้งลุกขึ้น แต่มือขวาผมขยับไม่ได้ เหมือนถูกกด กดแน่นมาก เหมือนถูกใครจับไว้ แล้วผมก็ได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นเน่า ผมหยิบไฟฉายส่องไปที่มือขวา ไม่มีอะไร มือผมวางอยู่บนดินเปล่าๆ แต่ผมยังรู้สึกว่ามันมีใครอยู่ตรงนั้น ใครบางคนที่ไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่า ผมนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าขยับ แม้ไฟฉายจะยังเปิดอยู่ แต่แสงมันไม่ช่วยอะไรเลย ผมไม่เห็นอะไร แต่รู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างๆ ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจช้าๆ ผมหันไป ไม่มีใคร ไอ้บอยกับพวกอยู่ไกลออกไปตรงท้ายเนิน ไฟจากแคมป์ที่มันกางไว้เลือนราง ผมพยายามขยับมือขวาอีกครั้ง คราวนี้ขยับได้ แต่สัมผัสที่รู้สึกเมื่อกี้มันยังอยู่ เหมือนยังมีมืออีกมือหนึ่งทับอยู่บนมือตัวเอง ผมไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน เพราะนาฬิกาข้อมือหยุดเดิน หยุดอยู่ที่ตี 2 11 นาที ผมเริ่มได้ยินเสียงเดินรอบหลุม เบา แผ่ว แต่ชัดเจน เสียงฝีเท้าลากกับดิน ทีละก้าว ทีละก้าว เดินวนรอบหลุมช้าๆ ผมไม่กล้าขยับ ไม่กล้าแม้แต่จะกลืนน้ำลาย พอเสียงเงียบ ผมก็รู้ว่ามันไม่ไปไหน มันหยุดอยู่ตรงปลายเท้าผม แล้วมีเสียงกรึบ เหมือนอะไรแตกใต้ดิน ผมเผลอกระชากไฟฉายส่อง ดินยังเหมือนเดิม ไม่มีรอยเท้า ไม่มีร่องรอย แต่ตรงปลายเท้าของผม มีเส้นผมหยิกๆสีดำพาดอยู่บนพื้นดิน ยาวมาก ยาวเกินกว่าที่ควรจะมีอยู่ตรงนี้ ผมขยับตัวจะลุก แต่แผ่นหลังรู้สึกแน่นขึง เหมือนถูกกดไว้กับพื้นอีกครั้ง ผมพยายามกลั้นใจ ท่องอะไรก็ได้ในหัว จนได้ยินเสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียง แต่มันอยู่ในหัว เหมือนมีคนพูดด้วยจากด้านหลังผม นอนต่อเถอะคำเดียว แค่นั้น แล้วผมก็หมดแรงจะขยับอีกเลย ทั้งที่ยังลืมตาอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าผมเผลอหลับไปเมื่อไหร่ หรือแค่สลบไปเพราะความกลัว แต่ตอนที่ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ฟ้าสว่างแล้ว ผมนั่งอยู่บนหลุมเหมือนเดิม ไอ้บอยยืนยิ้มรออยู่ข้างๆ สุดยอดเลยว่ะ มันหัวเราะแล้วตบไหล่ผม ทุกอย่างดูเหมือนปกติ ผมไม่ได้เล่าอะไรให้มันฟัง ไม่รู้เพราะอะไร แค่รู้สึกว่าไม่ควรเล่า ผมรับเงินแล้วเดินกลับรถ ทั้งวันนั้นผมนั่งเงียบ ไม่รู้จะพูดอะไร เหมือนบางอย่างในตัวผมหายไป ตั้งแต่คืนนั้นผมเริ่มฝันซ้ำๆ ฝันว่าผมยังนอนอยู่บนหลุมศพนั้น ทั้งที่ตื่นอยู่ รู้สึกเหมือนทุกคืน ผมกลับไปนอนตรงนั้นใหม่อีกครั้ง แล้วตอนกลางวัน ผมก็เริ่มเห็นหลุมศพในที่ที่ไม่มีมันอยู่ ครั้งแรกคือที่ห้องน้ำหอพัก ผมเปิดประตูห้องน้ำกลางดึก ไฟยังไม่ทันเปิด กลิ่นเน่าก็พุ่งเข้ามาเต็มจมูก แล้วผมเห็นพื้นกระเบื้องหน้าห้องน้ำยุบลงเล็กน้อย เป็นลักษณะเหมือนดินถมใหม่ เหมือนหลุมศพขนาดเล็ก ผมถอยหลังออกมาโดยไม่ต้องคิด ปิดไฟ ปิดประตู แล้วเดินกลับไปที่เตียง นั่งนิ่งทั้งคืนโดยไม่กล้าข่มตาหลับ วันต่อมาผมไปหาพระที่เคยรู้จัก เล่าให้ฟังบางส่วน ท่านไม่พูดอะไร แค่ถามว่าผมนอนตรงหลุมไหน ผมบอกว่าเป็นหลุมที่7พระเงียบไปนานมาก แล้วพูดว่า ของแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกล้าหรือไม่กล้า บางที่นอนแล้วก็ลุกได้ แต่บางที่นอนแล้วลุกไม่ได้ แล้วบางคนถึงลุกมาได้ ใจก็ยังอยู่ที่นั่น คืนนั้นผมกลับไปที่ห้องแล้วฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใบหน้าซีดจนแทบขาว ยืนอยู่ตรงปลายเตียง ไม่พูด ไม่ขยับ แค่ยืนแล้วมอง ผมไม่รู้ว่ามันเริ่มเมื่อไหร่ แต่ทุกคืนผมฝันเห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนอยู่ตรงปลายเตียง หน้าซีด ผมยาว ไม่เคยพูด ไม่เคยขยับ แค่มอง มองนิ่งๆ เหมือนจะจำหน้าผมไว้ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นแค่ภาพหลอนจากความเครียด แต่พอคืนที่3เธอขยับ ช้าๆ ทีละก้าว จากปลายเตียงมาหยุดข้างเตียง แล้วนั่งลงตรงขอบ ผมมองเธออยู่ทั้งคืน ขยับตัวไม่ได้ ทั้งที่รู้ว่าตัวเองฝันอยู่ รู้ว่ากำลังนอนอยู่ในห้องตัวเอง แต่เหมือนบางอย่างดึงผมกลับไปยังหลุมศพนั่นอีกครั้ง ทุกคืนผมนอนหลับอยู่ที่เดิมตรงหลุมที่ 7 โดยที่ตัวจริงนอนอยู่บนเตียง ผมไปหาหมอ ได้ยาแก้เครียดมาทาน แต่ไม่ช่วย เพื่อนเริ่มทักว่าผมดูสูบลง ไม่ค่อยพูด หน้าตาเหมือนคนอดนอน ไอ้บอยแซวว่า ผีหลุมมันมาหลอกมึงหรือไงวะ ฮ่าฮ่าผมยิ้ม แต่ในใจไม่ตลกเลย จนกระทั่งคืนหนึ่งที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ผมฝันอีกครั้ง เหมือนเดิม ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงปลายเตียง แต่ครั้งนี้เธอพูด เสียงของเธอไม่ใช่เสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงจริง ๆ ด้วยซ้ำ มันคือเสียงในหัว คำเดียวแต่เย็นจนสั่นทั้งร่าง ตื่นสิ แค่สองพยางค์นั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นทันที แต่สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่ห้องนอน ไม่ใช่เตียง แต่เป็นพื้นดินแห้งๆ เย็นชื้น ท้องฟ้าสีดำสนิทกับกลิ่นเน่า ผมนอนอยู่บนหลุมศพอีกแล้ว ทั้งที่ผมจำได้ว่าผมนอนอยู่หอ ตอนนั้นผมกลัวจนไม่กล้าหายใจแรง ผมหยิกแขนตัวเองแรงๆ เจ็บแต่ไม่ตื่น มือเริ่มเย็นชา เท้ารู้สึกเหมือนฝังอยู่ในดิน ผมลุกขึ้นแล้วได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมาข้างหลัง ทีละก้าวทีละก้าว ผมไม่กล้าหัน ผมรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังผมจริง ๆ ในความฝันที่ไม่ใช่ฝัน ในสถานที่ที่ไม่ใช่ความทรงจำอีกต่อไป ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่รู้ว่าเธอกำลังพาผมกลับไป กลับไปที่หลุมศพนั่นทุกคืน และทุกคืน หลุมมันยิ่งลึกลงเรื่อยๆ วันถัดมา ผมไม่ไปเรียน ไม่รับโทรศัพท์ใคร ผมนั่งมองพื้นห้องทั้งวัน รู้สึกว่าทุกอย่างกำลังกลืนผมเข้าไปทีละนิด ตอนอาบน้ำผมสังเกตว่าผิวที่แผ่นหลังเริ่มมีรอยคล้ำเป็นเส้นยาว เหมือนรอยเชือก ผมเริ่มฝันทั้งที่ยังตื่น บางครั้งตอนเดินอยู่ตามถนน ผมหันไปเห็นดินเปียกบนทางเท้า กลางร้านสะดวกซื้อ ผมเห็นเงาใครบางคน ยืนอยู่ระหว่างชั้นสินค้า เงาเดียวไม่ขยับ ไม่หาย เพื่อนเริ่มห่างผมออกไปทีละคน ไอ้คิมบอกว่าผมดูเหมือนมีอะไรบางอย่างติดตัวมา ผมหันไปเล่าให้พระฟังอีกครั้ง ท่านบอกผมเบาๆ หลุมศพบางหลุมไม่ได้ขังศพ แต่มันขังวิญญาณของคนที่นอนอยู่บนนั้นด้วย วิญญาณที่ตื่นขึ้นมาเพราะถูกรบกวน เขาไม่อยากให้โยมลุกขึ้นมา ผมถามท่านว่าแล้วผมจะทำยังไง ท่านตอบว่า กลับไปขอขมา แต่ถ้าเขาไม่ยกโทษ สิ่งที่เหลืออยู่ในใจโยมจะกลายเป็นหลุมไปตลอด ผมกลับมาอยู่ห้องเงียบๆอีกครั้ง มองกำแพงว่างเปล่า แล้วในคืนนั้นผมไม่ได้ฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีก แต่ผมฝันว่าตัวเองเป็นศพนอนอยู่ใต้ดิน แล้วรู้สึกได้ว่ามีใครกำลังนอนอยู่บนตัวผม
วันถัดมาผมไม่ไปเรียน ไม่รับโทรศัพท์ใคร ผมนั่งมองพื้นห้องทั้งวัน รู้สึกว่าทุกอย่างกำลังกลืนผมเข้าไปทีละนิด ตอนอาบน้ำผมสังเกตว่าผิวที่แผ่นหลังเริ่มมีรอยคล้ำเป็นเส้นยาว เหมือนรอยเชือก ผมเริ่มฝันทั้งที่ยังตื่น บางครั้งตอนเดินอยู่ตามถนน ผมหันไปเห็นดินเปียกบนทางเท้า กลางร้านสะดวกซื้อ ผมเห็นเงาใครบางคนยืนอยู่ระหว่างชั้นสินค้า เงาเดียวไม่ขยับ ไม่หาย เพื่อนเริ่มห่างผมออกไปทีละคน ไอ้คิมบอกว่าผมดูเหมือนมีอะไรบางอย่างติดตัวมา ผมหันไปเล่าให้พระฟังอีกครั้ง ท่านบอกผมเบาๆ หลุมศพบางหลุมไม่ได้ขังศพ แต่มันขังวิญญาณของคนที่นอนอยู่บนนั้นด้วย วิญญาณที่ตื่นขึ้นมาเพราะถูกรบกวน เขาไม่อยากให้โยมลุกขึ้นมา ผมถามท่านว่าแล้วผมจะทำยังไง ท่านตอบว่ากลับไปขอขมา แต่ถ้าเขาไม่ยกโทษ สิ่งที่เหลืออยู่ในใจโยมจะกลายเป็นหลุมไปตลอด ผมกลับมาอยู่ห้องเงียบๆอีกครั้ง มองกำแพงว่างเปล่า แล้วในคืนนั้นผมไม่ได้ฝันถึงผู้หญิงคนนั้นอีก แต่ผมฝันว่าตัวเองเป็นศพ นอนอยู่ใต้ดิน แล้วรู้สึกได้ว่ามีใครกำลังนอนอยู่บนตัวผม
หลังจากคืนที่ผมฝันว่าตัวเองเป็นศพ ผมตื่นมาด้วยความรู้สึกแน่นหน้าอก เหงื่อชุ่มทั้งร่าง แต่ห้องกลับเย็นอย่างผิดปกติ เหมือนอยู่กลางป่าในฤดูฝน ผมนั่งนิ่งอยู่นานไม่กล้าลุก จนแสงอาทิตย์หลอดม่านเข้ามา แล้วผมก็รู้ ผมต้องกลับไปที่นั่น กลับไปที่หลุมศพหมายเลข7ไม่ใช่เพื่อท้าทาย แต่เพื่อขอขมา ผมโทรหาไอ้บอย ขอให้มันพาไปอีกครั้ง มันหัวเราะในสายบอกว่า มึงไม่พออีกเหรอ แต่สุดท้ายมันก็ยอม เราไปถึงสุสานตอนบ่ายแก่ๆ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ป้ายหินเก่า ดินแข็งแห้ง หญ้าขึ้นบ้างตรงขอบหลุม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหลุมหายใจของผมเอง ผมรู้สึกเหมือนมันหนักขึ้นทุกก้าวที่เดินเข้าไปใกล้หลุม พอถึงหลุม ผมยืนนิ่งอยู่นาน ไม่กล้าแม้แต่จะพูด ไอ้บอยยืนห่างออกไป มันเริ่มไม่ตลกแล้ว มึงจะทำอะไร ผมไม่ตอบ แค่ทรุดลงนั่งข้างหลุม ก้มหน้าต่ำจนหน้าผากแตะผืนดิน แล้วพูดเบาๆ แค่คำเดียว ผมขอโทษครับ ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ แต่ในใจผมรู้สึกได้ชัดเจนว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังอีกครั้ง ความรู้สึกนั้นกลับมา หนักแน่น เย็นเฉียบ แต่ต่างจากทุกครั้งก่อนหน้านี้ ครั้งนี้ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเกลียด มีแค่ความว่างเปล่า ผมลืมตาขึ้น เห็นดินที่เคยแข็งเริ่มแฉะ เหมือนมีน้ำซึมจากใต้พื้น ผมหันไปมองไอ้บอย มันหน้าซีด สายตามองลงไปในหลุมแล้วร้อง ภัทร ลุกมา ผมหันกลับไปดูทันที แล้วผมเห็นเศษผ้าขาวปนดินโผล่ขึ้นจากหลุม ม้วนตัวเป็นเกลียว เหมือนถูกผลักขึ้นมาจากใต้พื้น ผมลุกแล้วถอย หัวใจเต้นแรง เสียงดินยุบลงเองช้าๆ เหมือนหลุมกำลังปิดตัวเองลง แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิทอีกครั้ง หลังจากวันนั้นผมไม่ฝันอีก ไม่มีผู้หญิงคนนั้น ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีหลุม แต่ความเงียบมันไม่ได้หายไปไหน ผมกลับมาใช้ชีวิตปกติ เพื่อนเริ่มเข้ามาทักมากขึ้น ผมตอบบ้าง ยิ้มบ้าง แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ผมยังรู้สึกว่ามีใครบางคนเดินอยู่ข้างหลังเสมอ ผมเริ่มสังเกตว่าทุกวันพระที่ห้องผมจะเย็นผิดปกติ แม้จะปิดแอร์ไว้ทั้งวัน ผมลองเปิดกล้องวงจรปิดในหอดูย้อนหลัง ไม่มีอะไรผิดปกติ ยกเว้นอยู่คืนหนึ่ง ที่ไฟทางเดินหน้าห้องผมกระพริบค้างอยู่ที่สีแดงนานเกินไป แล้วมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องนานเกือบ 5 นาที ก่อนที่ภาพจะดับวูบไปทางกล้อง ผมไม่กล้าบอกใคร ผมลองจุดธูปขอขมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้ขออโหสิกรรม แต่แค่พูดว่า ถ้าเธอยังอยู่ ขอให้รู้ว่า ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ คืนสุดท้ายที่ผมจะเล่า มันเกิดขึ้นในวันที่ธรรมดาที่สุด ไม่มีเหตุการณ์แปลก ผมนั่งอ่านหนังสือเงียบๆ ในห้อง จู่ๆ ไฟก็ดับไปวูบหนึ่ง ไม่ถึง 2 วินาที แล้วกลับมาใหม่ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นในใจ ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นความรู้สึก เหมือนใครกำลังกดมือบนไหล่ผมเบาๆ แล้วกระซิบโดยไม่ใช้คำว่า ฉันยังอยู่ ผมหันไปมองกระจกเงาบานเดียวในห้อง แล้วเห็นเธอยืนอยู่ในนั้น เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มหลอนหรือร้าย แต่เป็นรอยยิ้มที่เหมือนจะบอกว่าเราสองคนมีบางอย่างที่ผูกพันกัน ผมลุกขึ้น เดินไปหากระจก แตะปลายนิ้วลงบานกระจกนั้นช้าๆ แล้วรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ลึก เย็นที่ไม่ใช่อุณหภูมิ แต่เป็นความทรงจำ เป็นความรู้สึก และเป็นบางอย่างที่ไม่สามารถลบออกได้อีกแล้ว ผมไม่ได้ไปสุสานอีก ผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีก แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เล่ามาทั้งหมดนี้ มันเป็นความจริงทั้งหมดไหม หรือเป็นเพียงบางส่วนที่ผมอยากจำ แต่ถ้าคุณเคยผ่านสุสานร้างแถวเขตนอกเมือง ลองมองหาหลุมหมายเลข 7 แล้วมองให้ดีว่าดินตรงนั้นมันเคยมีใครนอนอยู่บนนั้นมาก่อนหรือเปล่า และใครคนนั้นเขายังกลับมาทุกคืน เหมือนที่ผมเคยเป็นอยู่จนถึงตอนนี้